อาเสทางเฮออฟอปีจุยท่า นากวลาเวเตียท่า สิอยู่กับเวจ้าฟุกาหาจ้าเวปตอเล อุซาพาตาเวอจือ สผาหอผาสเกมาเกอยู่เล นาเวไลจือทาหาซาลาเวโย
พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีสมุนไพรหลากหลายเนี่ยเราจะเรียกสมัยก่อนนี่ถ้าแปลเป็นไทยจริงๆนี่บอกเป็นโรงพยาบาลป่านะ ประกอบด้วยหลากหลายยาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำบัดจิตหรือเรื่องของกายภาพอะไรทุกอย่างอยู่ในโรงพยาบาล ในป่าเนี่ยทุกคนที่ เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยหนึ่งอันดับแรกเราต้องพึ่ง หมอหมู่บ้านเนาะหมอสมุนไพรซึ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ กระเพาะเป็นพวกปวดหัวตัวร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะก็พึ่งสมุนไพรฉะนั้นสมุนไพรนี่อยู่คู่กับชุมชนตั้งแต่ เริ่มแรกเลย
สมุนไพรของเราเนี่ยมีดีตรงที่เราเอามาจากป่าเนาะเอามาจากสวนของตัวเราเองและก็จากธรรมชาติเลยและก็เป็นสิ่งที่เราปลูกเองและก็ตัวของคนปลูกเนี่ยก็ใช้อยู่ประจำค่ะใช้ตลอดอยู่แล้วเงี้ยค่ะเพราะว่าเราปลูกสมุนไพรค่ะและก็เอาสมุนไพรที่เราปลูกอยู่เนี่ยมาแปรรูปก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่นั้นมาค่ะ